ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
รายการภาษาฝรั่งเศส Dites-moi Tout ครั้งที่ 56
Dites-moi tout.
Bonjour chers auditeurs, comment allez-vous aujourd'hui? J'espère que vous êtes en forme. สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าคงจะสุขภาพดีตลอดเวลาเลยนะคะ Dites-moi Tout ก็จะนำภาษาเพื่อการสื่อสาร รวมทั้งวัฒนธรรมฝรั่งเศสมาฝากเป็นประจำเช่นเคย เราจะพบจีเซลกับคนแวดล้อมของเธอ รู้จักกันมาแล้วนะคะว่าเธอนั้นเป็นผู้ที่วางแผนชวนสามีไปที่ Une boîte de jazz ซึ่งเป็นไนท์คลับหรือเป็นดิสโกเทค ทั้งนี้ก็ชวนกัสตงกับเจนวีเอฟไปด้วย เพื่อให้ทั้งสองคนนั้นใกล้ชิดกัน แล้วก็ให้กัสตงนั้น เลิกราวีกับเธอคือมาคอยมาว่าสารภาพรักกับเธอตลอดเวลา แล้วทั้งหมด ก็ได้ไปที่นิวซมิตามที่ตั้งใจเอาไว้ เหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปแล้วเพราะไปกันวันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะพบ dialogue ระหว่างจีแซนกับลูกสาว ซึ่งลูกสาวกิวดูนั้นสนใจว่าผู้ใหญ่เขาทำอะไรกัน เพราะเธอค่อนข้างที่จะ รับฟังเรื่องราวของผู้ใหญ่ตลอดเวลา แล้วก็อยากจะทราบอีกว่าเรื่องราวนั้นเดินไปถึงไหน ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 135 ค่ะ
Gudule et Gisèle à la maison.
Alors, cette soirée, c'était comment?
Pas mal.
Et Geneviève?
Quoi, Geneviève?
Elle était comment?
Très bien. Tu sais, le concert était superbe.
Et Gaston? Il était comment, Gaston, avec Geneviève?
Très gentil, comme d'habitude.
Comme d'habitude, c'est tout? Ils sont rentrés ensemble?
Je ne sais pas. Oh, et puis ça va avec tes questions.
เราคงจำกันได้นะคะว่าจิเซลนำสามีแล้วก็เพื่อนไปนิวซิมีในวันเสาร์ samedi วันรุ่งขึ้นคือ dimanche เธอก็อยู่บ้าน ขณะที่เตรียมอาหารคือ préparer le dîner โดยมีกูดูนเป็นลูกมือ สาวน้อยนี่อยากจะทราบเรื่องราวก็ถามแม่ว่า Alors cette soirée c'était comment?
เป็นไงคะเมื่อค่ำวันก่อนเป็นยังไงบ้าง ขอแทรกตัวนี้สักนิดหนึ่ง จะสังเกตเห็นว่าเขาใช้ imparfait กับเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว แล้วก็เหตุการณ์นั้นใช้ช่วงระยะเวลา C'était comment เป็น l'imparfait ของ verbe être ภาษาที่เราจะพบกันทั่วๆไป เมื่อถามถึงสิ่งหนึ่งสิ่งใดเราก็บอกว่าไม่เลวหรอกคือ pas mal pas mal คือ not bad ของภาษาอังกฤษ ลูกสาวก็ถามถึงเพื่อนของแม่เอ Geneviève แล้ว Geneviève ล่ะคะ ในเรื่องของการเรียกชื่อ ถึงแม้ว่าเรียกชื่อผู้ใหญ่ขอแทรกเรื่องวัฒนธรรมของเขาสักนิดหนึ่ง ฝรั่งนั้นเขามักเรียกชื่อกันเฉยๆ ไม่มีคำว่าพี่ป้าน้าอานอกจากเด็กๆค่ะเขาจะเรียกว่า ป้าอย่างต้องตาแดนหรือว่า oncle Serge เขาจะเรียกอยู่แค่นี้ไม่งั้นเขาจะเรียกชื่อแต่ถ้าจะพูดกับพ่อแม่ก็เป็น maman papa หรือว่า grand-mère grand-papa grand-mère อะไรอย่างนั้นแต่ถ้าเป็นคนอื่นแม้กระทั่งพี่ก็จะเรียกชื่อเฉยๆโดยที่เขาไม่ค่อยนับญาติกัน ถ้าเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่สนิทก็จะใช้ monsieur หรือ madame mademoiselle นำหน้านามสกุลนะคะ บ้านเราจะเรียกตามอายุที่เทียบกับพ่อแม่ของตนเองว่าอ่อนหรือแก่กว่า ซึ่งดังนั้นเป็นความอบอุ่นของคนไทยนะคะเราจะมีญาติกันอยู่ตลอดเวลานี่ชาติอื่นไม่มีเป็นความน่ารักมากๆดังนั้นเราจึงได้ยินกริดินเขาเรียกชื่อเพื่อนของแม่เฉยๆแล้วเขาก็จะไม่เรียกพ่อแม่ของเพื่อนว่าป้าป้าหรือมามองเหมือนของเรา เมื่อลูกสาวถามถึงเชนวีเอฟแม่ไม่เข้าใจถามว่า quoi เชนวีเอฟ อะไรกันล่ะเชนวีเอฟน่ะอยู่ๆก็มาถามถึงเชนวีเอฟ ลูกสาวจึงย้อนประโยคคำถามแรกว่า Elle était comment เจวีเอฟนะคะเป็นยังไงบ้างคืออยากให้เล่าถึงเรื่องค่ำเมื่อวานนี้แม่ก็ตอบว่า très bien มันก็ดีนี่ลูกแล้วแม่ก็เล่าเองนะคะว่า tu sais le concert était superbe เราได้ยินสำนวน tu sais ขึ้นต้นประโยค ถึงจะแปลว่าเธอรู้ไหมในความหมายเป็นการที่เรานำประโยคขึ้นเราใช้ tu sais บอกว่าคอนเสิร์ตนั้นนะโอ้โหพิเศษมากเลยล่ะลูก ลูกสาวไม่ฟังอ่ะใจจดจ่ออยู่กับเพื่อนของแม่ก็ถามต่ออีกว่า Et Gaston il était comment Gaston avec Geneviève แล้วกัสตงล่ะคะ เขาเป็นยังไงบ้างกัสตงกับ Geneviève นะคะ เห็นไหมคะขนาดแม่บอกว่าLe concert était superbe ท่านจะถามว่ามีใครร้องเพลงเพลงเป็นยังไงไม่สนใจเพลง แต่มาสนใจเพื่อนของแม่ แม่ก็เลยบอกว่า très gentil comme d'habitude ก็น่ารักเหมือนเดิมนั่นแหละ หมายถึงตัวกัสตงนะคะ gentil เหมือนในภาษาอังกฤษว่า nice คือใจดีน่ารักอ่อนโยนพวกนั้น ผู้ฟังรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเหมือนเดิมอะ comme d'habitude c'est tout เหมือนเดิมเลยเหรอคะมันไม่น่าจะใช่ ก็เลยซักต่ออีกว่า ils sont rentrés ensemble เขากลับบ้านด้วยกันหรือเปล่าคะ อย่าลืมนะคะ ให้ข้อสังเกตเมื่อครั้งที่แล้ว rentrer แปลว่ากลับ คือกลับบ้าน แม่รำคาญเต็มทนก็บอกว่า je ne sais pas แม่ไม่รู้หรอก แล้วก็ประชดว่า et puis ça va avec tes questions เป็นการยุติการซักถามเรื่องของคนอื่นนะคะ เรามาฟัง dialogue นี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Alors, cette soirée, c'était comment?
Pas mal.
Et Geneviève?
Quoi, Geneviève?
Elle était comment?
Très bien. Tu sais, le concert était superbe.
Et Gaston? Il était comment, Gaston, avec Geneviève?
Très gentil, comme d'habitude.
Comme d'habitude, c'est tout? Ils sont rentrés ensemble?
Je ne sais pas. Oh, et puis ça va avec tes questions.
อย่างเมื่อครั้งที่แล้วได้ให้ข้อสังเกตว่า intonation คือน้ำเสียงของคนที่พูดเนี่ยบ่งบอกถึงความรำคาญ ถึงความอยากรู้อยากเห็น ถึงความอิดเอื้อนอะไรอย่างนั้นนั้นตอนนี้เนี่ยเราค่อนข้างจะชินการใช้ภาษาเพื่อการสื่อสารของชาวฝรั่งเศสมาก นั้นจะเห็นว่า Dites-moi tout จะเป็นภาษาที่พบในชีวิตประจำวันอย่างแท้จริงเลยค่ะ ในขณะที่คุยกันสองแม่ลูกก็เตรียมอาหาร จิซังก็เหลือบดูนาฬิกาก็ออกจะตกใจ รีบบอกให้ลูกช่วย ฟัง dialogue ต่อมาค่ะ
Oh, regarde, il est déjà 8 heures et le repas n'est pas prêt.
Je mets la table?
Non. Commence plutôt par faire la salade.
Alors, il ne s'est rien passé?
Ça ne te regarde pas.
Pauvre Geneviève, tous ces efforts pour rien.
คงได้ยินจูซานบอกเวลานะคะ Il est déjà 8 heures โอ้2 ทุ่มแล้วเหรอเนี่ย Et le repas n'est pas prêt แล้วอาหารก็ยังไม่เสร็จเลย Le repas แปลว่าอาหารแต่ละมื้อ วันหนึ่งวันหนึ่งเรามี trois repas ก็คือ le petit déjeuner อาหารเช้า le déjeuner อาหารกลางวัน le dîner อาหารเย็น แสดงว่าขณะนี้กำลังเตรียมอาหารเย็น Gisèle prépare le dîner avec sa fille แล้วพอได้ยินแม่บอกตายจริง ยังไม่ได้เตรียมอาหารอาหารยังไม่เสร็จเลย ลูกสาวก็ถามว่า Je mets la table งั้นหนูจัดโต๊ะนะคะ Je mets la table แม่บอกว่าอย่าเลยทำสลัดดีกว่าลูก คือให้ลูกทำสลัด Non, commence plutôt la salade ขณะที่เตรียมสลัดกูดูยังไม่ยอมเลิกราเกี่ยวกับเรื่องที่ถามแม่นะคะ ตัวก็พูดต่อ Alors il ne s'est rien passé แล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอแม่ แม่ก็เลยดุเอาบอกว่า ça ne te regarde pas ไม่ใช่เรื่องละไม่ใช่เรื่องของลูกนะ ça ne te regarde pas นี่เป็นสำนวนที่ใครก็อยากสอดรู้สอดเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บอก ça ne te regarde pas กิดูก็ยังรำพึงต่ออีกบอกว่า pauvre Geneviève โถ Geneviève ที่น่าสงสาร tous ces efforts pour rien ความพยายามทั้งหลายแหล่นั่นไร้ผลโดยสิ้นเชิง ช่วยดูข้อสังเกตที่ให้ไว้ข้างล่างนะคะ สำนวน mettre la table อีกสำนวนหนึ่งในความหมายเดียวกันคือ mettre le couvert คือจัดโต๊ะอาหาร ตัวอย่างที่ให้ไว้ Si tu m'aidais à mettre la table au lieu de lire ton journal เราเคยพบว่าเราใช้ si กับ imparfait เป็นการชักชวนบอกให้ใครทำอะไร เช่น Et si on allait au cinéma เป็นการชักชวนไปดูหนัง บอกว่าไปดูหนังกันไหม ประโยชน์ตัวอย่างนี้น่าจะเป็นสามีภรรยาพูดกันนะคะ น่าจะเป็นฝ่ายภรรยาบอกว่าช่วยจัดโต๊ะหน่อยได้ไหม แทนที่จะเอาแต่นั่งอ่านหนังสือพิมพ์น่ะ แล้วสำนวนที่ซูแซนดุลูกว่าไม่ใช่เรื่องของเธออย่ามายุ่ง พบบ่อยมากทีเดียว Ça ne te regarde pas อาจจะใช้กับ vous ก็ได้ Ça ne vous regarde pas นอกจากนั้นอาจจะใช้อีกที่ให้ไว้นะคะ Ce n'est pas tes affaires. Ce n'est pas vos affaires. ไม่ใช่เรื่องธุระของคุณนะ นี่เป็นภาษาพูดนะคะ หรือจะบอกว่า Ce ne sont pas tes affaires. Ce ne sont pas vos affaires. แต่ที่พบบ่อยมากคือจะเหมือนที่เราพบใน dialogue Ça ne te regarde pas. Ça ne vous regarde pas. ใครเขายุ่งเรื่องของเราหรือของคนที่เขาไม่น่าเกี่ยวข้องใช้สำนวนนี้ไปเลยแหละค่ะ หรือเราไม่อยากเกี่ยวข้องด้วย ไม่ใช่ธุระของเรา เราจะบอกว่าไม่ใช่ธุระของฉัน ไม่ใช่โครงการของฉัน เราสามารถใช้ว่า Ça ne me regarde pas. Ça ne me regarde pas. เราฟัง dialogue สั้นๆ ช่วงนี้ด้วยกันอีกครั้งค่ะ
Oh, regarde, il est déjà 8 heures et le repas n'est pas prêt.
Je mets la table?
Non. Commence plutôt par faire la salade.
Alors, il ne s'est rien passé?
Ça ne te regarde pas.
Pauvre Geneviève, tous ces efforts pour rien.
ทุกผู้ฟังเห็นไหมคะว่า กุดูนั้นเป็นตัวอย่างของวัยรุ่น คือเด็กนั้นเวลาที่อยากจะทราบเรื่องอะไร จะถามย้ำอยู่โดยเฉพาะเด็กยิ่งอายุที่เป็นเบเบ้เป็นองฟองนะคะ ที่เรียกว่าเป็นเด็กๆ ถามอะไรแล้วเขาจะต้องได้คำตอบ บางทีคำตอบไม่ได้สนใจเท่าไหร่หรอกถามว่าขึ้นต้นทำไมอยู่ตลอดเวลาเลย อันนี้ลักษณะวัยรุ่นก็จะเหมือนกันนะคะใน dialogue นี้ก็มีสำนวนที่เราน่าจะนำไปใช้ หรือน่าจะได้รู้จักอย่างมากทีเดียว ดังนั้นเช่นเคยนะคะ เรามาฝึกทักษะการพูดด้วยกันโดยการพูดตามทีละประโยคค่ะ
Tu sais, le concert était superbe.
Ils sont rentrés ensemble? Je mets la table?
Ça ne te regarde pas.
ที่ท่านผู้ฟังได้พูดตามเนี่ยค่ะก็จะเป็นสิ่งที่ เราจะพบกันบ่อยๆ ในการที่จะบอกมันวิเศษมันเยี่ยมเลยนะคะเราใช้ superbe ถ้าเด็กวัยรุ่นบอก super หรือมี c'est génial เคยพบมาแล้วเช่นกัน c'est extraordinaire c'est chouette ลองหันกลับไปดูเอกสารประกอบการรับฟังเก่าๆจะเห็นคำพวกนี้มากทีเดียวนะคะ แล้วเราก็ได้สำนวน mettre la table mettre le couvert แปลว่าจัดโต๊ะ นั่นก็เป็นอันว่าเราจบ leçon 20 ด้วยสำนวนต่างๆ แต่นี่มาพบ leçon 21 ด้วยกันต่อ verbe ประจำบทก็คือ verbe rendre ในเอกสารประกอบการรับฟังหน้า 136 ค่ะ
Je rends, tu rends, il rend.
Elle rend.
Nous rendons, vous rendez, ils rendent.
Elles rendent.
Je rends, tu rends, il rend, nous rendons, vous rendez, ils, elles rendent.
เราก็พบ verbe rendre ได้ให้คำแปลว่า to get back คืนให้ แล้วก็เช่นเคยนะคะได้ให้ตัวอย่างเป็น passé composé futur แล้วก็ l'imparfait j'ai rendu je rendrai je rendais แล้วก็ในที่นี้เนี่ยค่ะขอให้ข้อสังเกต verbe ที่ลงท้ายด้วย dre ประเภทอย่างนี้ verbe rendre attendre เราจะ conjuguer เหมือนกันนะคะ ขอเสนอแนะว่ามีคนเคยถามว่าทำยังไงถึงจะจำพวก ตองต่างๆได้จำไม่เพียงของเจอเท่าที่ให้เนี่ย ในเอกสารประกอบการรับฟังจะให้เป็นตองที่สำคัญสำคัญนะคะที่เราจะพบมากอย่างเช่น
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา
temps présent เนี่ยแหละค่ะชีวิตประจำวันเราจะใช้
กระทรวงศึกษาธิการ
temps présent มากทีเดียว แล้วก็เป็น passé composé เมื่อพูดถึงเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว เราก็จำไว้ว่ามี verbe อะไรบ้างที่เรา conjuguer กับ verbe avoir ส่วนใหญ่จะ conjuguer กับ verbe avoir จะมีอยู่แค่10กว่าตัวเท่านั้น กลับไปดูในเอกสารเก่าๆว่า10กว่าตัวนั้นคือ verbe อะไรที่เรา conjuguer กับ verbe être สิ่งที่ง่ายที่สุดที่จำว่าเอ๊ะ participe passé อย่าง มันก็ยากไม่ยากค่ะ จำเอาไว้อย่างเช่น verbe rendre เราจำว่า j'ai rendu เวลาที่เราจะเปลี่ยนตัว sujet เป็น nous ก็เป็น nous avons rendu เห็นไหมคะ rendu ยังเหมือนเดิม เป็นใครก็ตามเรากระจายเฉพาะ verbe avoir เท่านั้น ทำนองเดียวกัน ถ้าหากว่าเราจะทำเป็น futur simple เราก็นำตัว infinitif ส่วนใหญ่นะคะ 99.99% เราจะนำตัว infinitif มาแล้วก็ลงท้ายนะคะเราก็จะนำเอา verbe avoir มาใส่อีก อย่าง je rendrai tu rendras พวกนั้น แต่ก็มี verbe หลายตัวอย่างเช่น verbe aller verbe faire verbe พวกนั้นถ้าผู้ฟังจำของ je ไว้ตัวเดียวไม่ยากเลย แล้วก็เช่นกัน imparfait เราก็นำprésent ของ nous มา แล้วก็ใส่ terminaison ของ imparfait จำของ je ไว้ตัวเดียวละค่ะ อย่างเช่นที่ให้ไว้ในเอกสารนี่แหละ J'ai rendu เป็น passé composé je rendrai เป็น futur แล้วก็ je rendais เป็น imparfait หัดออกเสียงกันนะคะ จะได้จำได้ แล้วก็นอกจากนั้นเขียนด้วยยิ่งดีใหญ่เลย ตัวอย่างการใช้ verbe rendre ที่ให้เอาไว้ Tu as rendu à ton frère les 100 francs que tu lui as empruntés. เธอคืนเงิน100ฟรองที่เธอขอยืมมาจากน้องชายเธอแล้วหรือยัง Je vais rendre les livres que j'ai empruntés à la bibliothèque. ฉันจะนำหนังสือที่ขอยืมจากห้องสมุดไปคืน หรือฉันจะคืนหนังสือที่ขอยืมจากห้องสมุดไปนะคำว่า la bibliothèque คือห้องสมุดค่ะท่านผู้ฟังคะจากตัวอย่างแรกที่พบเมื่อสักครู่นี้นะคะ ที่บอกว่า Tu as rendu à ton frère les 100 francs que tu lui as empruntés. เธอคืนเงิน100ฟรองที่เขายืมจากน้องชายไปแล้วหรือยัง พอพูดถึงเรื่องนี้ les 100 francs เงิน100ฟรอง ขอแทรกสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะผู้ที่สอบเข้ามหาวิทยาลัย คิดว่าข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยน่าจะออก คือเรื่องเกี่ยวกับเงินสกุลใหม่ของสมาคมยุโรป ในปัจจุบันนี้สมาคมยุโรปที่เรียก EU นะคะ ที่ในภาษาอังกฤษเรียกกัน ร่วมใจกันใช้เงินสกุลเดียวกัน เรียกว่าเงินยูโร ภาษาอังกฤษเรียกว่าเงินยูโร แต่เรานักเรียนฝรั่งเศสเราต้องออกเสียงว่าเอโรสะกดด้วย E U R O เอโรตัวย่อนั้นเหมือนกับตัวเกินครึ่งวงกลมไปนิดหนึ่ง แล้วก็มีขีดสองขีดข้างตรงกลางนะคะ ในตอนนี้นี่ใครที่เปิดอินเทอร์เน็ตจะเห็นเลยนะคะ เขาจะมีเหรียญun euro แล้วก็เหรียญ deux euros คือเหรียญ1ยูโรกับ2ยูโร แล้วก็มีเศษเรียกว่า centime d'euro ก็มี2 centimes 5 centimes 10 centimes 20 แล้วก็50 centimes เชื่อไหมคะว่าในประเทศฝรั่งเศสที่ใช้เงินฟรองเนี่ยเงิน1ซองตีมคือ1สตางค์เขายังใช้อยู่ แต่บ้านเราในขณะนี้ เหรียญ50สตางค์หล่นยังไม่มีใครเก็บเลย แต่ว่าเหรียญเก็บเพราะมีความรู้สึกนั่นมีในหลวงอยู่นะคะ แล้วอย่าลืมว่าสลึงหลายสลึงนี่อย่างที่สุนทรภู่ มีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาทอย่าดูถูกนะคะเหรียญสลึง ในประเทศฝรั่งเศสเวลาเขาขึ้นราคาของก็จะขึ้นเป็นเงินซองตีมคือเศษตังค์แต่บ้านเรานั่นขึ้นเป็นเงินบาทเลยแล้วนี่ค่าครองชีพ เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าข้าราชการหรือว่าเงินเดือนขั้นต่ำของเขานี่ 6,500 แต่เป็นเงินฟรอง ของเราข้าราชการก็ 6,500 ประมาณแต่เป็นเงินบาท แต่ถามหน่อยว่า เราซื้อปลาทูตอนนี้3ตัวร้อย4ตัวร้อย100 บาทนะคะ แต่ของฝรั่งเศสเขาก็มีปลาทูแต่ลักษณะใกล้กันไม่เหมือนเราเป๊ะหนึ่ง กิโลหนึ่งนั้น12ฟรอง คิดดูกันแล้วกัน นั้นค่าครองชีพประเทศไหนที่แพงสุดในโลก นี่มาต่อเรื่องของเงินเอโร เงินที่เป็นเหรียญเขาจะมีด้วยกัน8อัตรานะฮะมียูโรมี1ยูโร2ยูโรแล้วก็เศษที่เป็นซองตีม มี1ซองตีม2ซองตีม5ซองตีม10ซองตีม20ซองตีมแล้วก็50ซองตีมคือ50สตางค์ เหรียญนั้นเราเรียกรวมว่า des pièces des pièces ขอโทษค่ะรู้สึกจะมี8เหรียญทั้งหมดรวมและ8เหรียญนะคะ ส่วนธนบัตรเราเรียกว่า des billets des billets แปลว่าธนบัตรมี7ใบ เริ่มด้วย 5 euros 10 euros 20 euros นะคะ แล้วก็มี50มี100 200สูงสุดคือ500 euros เพราะนั้นมีธนบัตร7ใบ สำหรับเหรียญนั้น ข้างหน้าจะเหมือนกันหมดเลยส่วนใหญ่เขาจะนำมาเป็นแผนที่ของสมาชิกสมาคมยุโรป ด้านหลังเหรียญนั้นเขาก็จะนำไปว่าแต่ละชาติไปใส่สัญลักษณ์ของตัวเอง อย่างเช่น ในเงิน ที่เรียกว่า1ยูโรกับ2ยูโรเนี่ยนะคะ ด้านหลังที่เป็นเงินของฝรั่งเศสที่ผลิตในประเทศฝรั่งเศสนั้น จะเป็นสัญลักษณ์ของที่เป็นเรียกมอตโต้ของฝรั่งเศสคือ liberté เสรีภาพ égalité เสมอภาค fraternité ภราดรภาพซึ่งเราเคยพบกันมาแล้วนะคะว่าเวลาที่เขาปฏิวัติฝรั่งเศสเพื่อ3คำนี้นั้นด้านหลังจะมีเหรียญนี้นะคะ ส่วนธนบัตรนี้จะเหมือนกัน นะคะเมื่อกี้เรียนให้ทราบมีใบละ5ใบละ10 20 50 100 200สูงสุดคือ500 ในปัจจุบันนั้น1 เออโรราคาแลกจากเงินฟรอง1ยูโรแลกได้ 6.55957 ฟรอง แล้วเขาปัดขึ้นค่ะ เขาไม่เอาเปรียบประชาชนเขาปัดเป็น 6.56 ไม่เหมือนของเรา เราไม่จะเสียเปรียบ ถ้าเป็นอย่างนี้บางทีปัดเหลือแค่ 6 ด้วยซ้ำไป แล้วก็นี่เป็นอยากจะฝากนักเรียนที่เตรียมตัวจะสอบ entrance ในวันที่ 1 มกราคม 2545 เขาจะเริ่มใช้เต็มที่ เขาให้ข้อมูลกับประชาชนเรียบร้อยแล้ว แม้ในปัจจุบันนี้จะมีหนังสือเปิดอินเทอร์เน็ตก็จะพบเขาจะมีรูปร่างของเงินเหรียญของธนบัตรให้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่มีเงินฟรองในปัจจุบัน จะแลกเป็นเงินเออโรจะแลกได้ตาม La Poste คือตามที่ทำการไปรษณีย์หรือตามบ้องต่างๆ แล้วเขาก็มีกำหนดว่าหลังวันที่ 30 มิถุนายน แลกได้ที่ธนาคารแห่งชาติเท่านั้น ในประเทศสมาคมยุโรปทั้งหมดที่จริงแล้วนี่มีอยู่15 ประเทศค่ะ ที่ร่วมเป็นสมาคมยุโรปสหภาพยุโรป แต่ว่าเขาจะใช้ร่วมกันใช้เงินยูโรนั้น 12 ประเทศ อังกฤษยังไม่ใช้ ประเทศอังกฤษไม่ทราบเขาพูดเล่นหรือไม่เขาบอกว่าอีก 10 ปีอังกฤษถึงจะเปลี่ยน นั่นก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของประเทศในสหภาพยุโรปหรือสมาคมยุโรปนะคะ ถ้าท่านผู้ฟังต้องการทราบรายละเอียดลองเปิดอินเทอร์เน็ตได้เลยค่ะ ใช้ของ Yahoo เนี่ยได้ นี่ถ้าต้องการเป็นภาษาฝรั่งเศสก็เป็น www.fr ก็คือ fr ในภาษาอังกฤษ dot แล้วก็ Yahoo จะเป็นรายละเอียดมากที่ได้เห็นภาพของเงินเออโรทั้งที่เป็นเหรียญทั้งสองด้าน แล้วก็ธนบัตรทั้งสองด้าน แล้วก็ให้คำอธิบายประวัติ แล้วก็ในอนาคตจะต้องทำอะไร น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวละค่ะ ใครที่สะสมเงินสกุลต่างๆของยุโรปอาจจะเก็บไว้เป็นของเก่าก็ได้ วันหนึ่งอาจจะมีราคาสูงมาก Alors, à partir du 1er janvier 1902, si vous voyagez en France ou en Europe, vous pouvez utiliser les euros. ดังนั้นตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2545 คือ 2002 เนี่ยนะ ถ้าหากว่าท่านเดินทางไปประเทศฝรั่งเศสหรือประเทศยุโรป สามารถใช้เงินเออโรได้เลยค่ะ ปัจจุบันบ้านเรามีให้แลกแล้วพอสมควรทีเดียว เรามาพบเรื่องราวในเอกสารประกอบการรับฟังด้วยกันในหน้า 137 กุดุลกับกิโยมในตอนแรกค่ะ
Gudule, Guillaume et Gérard.
Tu as vu? Il y a une lettre pour toi.
Une lettre?
Oui, je crois que ça vient d'Italie.
C'est sûrement Giovanna.
Tu veux peut-être la lire?
Allez, donne-la-moi.
D'accord, mais rends-moi d'abord mon baladeur.
Il est sur mon bureau, dans ma chambre. Monte le prendre.
Non, monte le chercher toi-même.
Bon, bon, j'y vais.
กุดูนั้นได้รับจดหมายคือจดหมายมามีคนไปรษณีย์นะคะมาส่งที่บ้าน ก็เอาจดหมายมาอวดพี่ชายแล้วบอก Tu as vu? Il y a une lettre pour toi. พี่เห็นไหม มีจดหมายฉบับหนึ่งของพี่ด้วยล่ะ พี่ชายแปลกใจ แต่ก็ปนดีใจ Une lettre? น้องสาวบอกว่า Oui, je crois que ça vient d'Italie. หนูว่ามันมาจากอิตาลีนะ กิโยมก็บอกว่า C'est sûrement Giovanna. จะมีใครนะคะนอกจาก Giovanna เพื่อนสนิท ถ้ามาจากอิตาลีแล้วก็ น้องสาวก็โยบอะ Tu veux peut-être la lire? พี่คงอยากอ่านแล้วกระมัง แต่ก็ยังไม่ยอมให้นะคะ พี่ชายก็ชักจะหมดความอดทนก็บอก Allez, donne-la-moi. อ้าวให้พี่สักทีสิ กรุณาขีดเส้นเล็กๆ ระหว่าง la กับ moi เนี่ยค่ะ เป็นประโยคคำสั่ง ถ้ามีกรรมอยู่ด้วยกันเราต้องมี trait d'union ด้วยกันนะคะ donne-la-moi น้องสาวเลยบอกว่า D'accord, mais rends-moi d'abord mon baladeur. ก็ได้ แต่คืน Walkman ให้หนูก่อนสิ Un baladeur คือวิทยุที่เราเรียกว่า Walkman คือวิทยุมือถืออะไรอย่างนั้นนะคะ ที่หิ้วไปไหนก็ได้ พี่ชายก็บอกว่า Il est sur mon bureau dans ma chambre. มันก็อยู่บนโต๊ะทำงานของพี่ในห้องนอนแน่ Monte le prendre. ขึ้นไปหยิบเอาสิ น้องสาวตึงได้ทีบอก Non, monte le chercher toi-même. ก็บอกไม่ พี่ขึ้นไปหยิบเองสิ พี่ชายนั้นอยากได้จดหมายก็ Bon, bon, j'y vais. เอาละเอาละพี่ไปเอาก็ได้ กูดูนี่ชอบยั่วพี่ชายเป็นที่สุด บทสนทนานี้ไม่ยาก ฟังนี่กันอีกครั้งค่ะ
Tu as vu? Il y a une lettre pour toi.
Une lettre?
Oui, je crois que ça vient d'Italie.
C'est sûrement Giovanna.
Tu veux peut-être la lire?
Allez, donne-la-moi.
D'accord, mais rends-moi d'abord mon baladeur.
Il est sur mon bureau, dans ma chambre. Monte le prendre.
Non, monte le chercher toi-même.
Bon, bon, j'y vais.
ท่านผู้ฟังจะสังเกตเห็นได้ว่าคำกริยาหรือสำนวนต่างๆก็ตามที่เราเคยพบมาแล้ว ก็จะวนเวียนใช้อยู่ในชีวิตประจำวัน อย่างนี้ที่นี้ verbe rendre เราเคยพบมาเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ rendre แปลว่าคืนให้ส่งให้จำพวกนั้น ดังนั้นในตอนนี้นี่ในบทที่เราพบกันตอนนี้ถึงจะเป็น verbe rendre ว่าคืนให้แท้ที่จริงแล้วเราเคยพบ verbe นี้แต่ว่าเป็นบางประธานเท่านั้นเองแต่กลับมาในพบในตอนนี้ก็พบในเต็มรูปแบบนั้นถึงได้บอกว่าเอกสารประกอบการรับฟังที่นำมาให้นั้น ไม่ใช่ว่าฟังครั้งหนึ่งจบไป ขอได้โปรดหาเวลาได้กลับไปศึกษาอีกครั้งหนึ่ง พอเราพบบทใหม่ เขาก็จะนำคำกริยานั้นๆมาเต็มรูปแบบไปนึกอ๋อมันเป็นอย่างนี้เอง นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถึงได้ย้ำอยู่ตลอดเวลานะคะ และในช่วงตอนนี้ขอได้โปรดหาเวลาศึกษา dialogue ที่เราพบมาใหม่ แล้วก็ข้อสังเกตการใช้ภาษาด้วยนะคะ เวลาของเราสำหรับวันนี้ก็เห็นจะหมดลงแล้ว ขอประทานโทษที่ตอนนี้เป็นหวัดแล้วก็ไม่ค่อยจะหายง่ายๆ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ Au revoir, à la semaine prochaine.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net